เห็ดแดงก่อจ้า มื้อนี้เปลี่ยนหมายเด้อจ้า มื้อวานนี้ไปวัดภูพระลานสูงจ้า มื้อนี้มาหมายบ้านหนองเม็กจ้า เห็ดเผิ้งข้าวก่ำจ้า ดอกขาวงามๆเลยจ้ะ ดอกขาวอวบดีขนาดจ้ะ เห็ดขาวดินก็ได้เก็บเรื่อยๆอยู่จ้า หม่องละดอกสองดอกขาวจ้า ดอกหนึ่งงามๆเลยจ้า ลุ้นนำสาวออนไปจนจบคลิปเด้อจ้า ว่าสาวออนสิได้สิหมานบ่จ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมคลิปช่องเลาะป่ากับสาวออนจ้า มาพบพ้อกันมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้า มื้อนี้สาวออนก็ได้มาเลาะป่าคือเก่าจ้า มาเลาะหาเห็ด พิกัดมื้อนี้ก็มาป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า หลังจากที่มื้อวานไปเลาะทางภูพระลานสูงอำเภอนาจะหลวยจ้ากะหมานอยู่จ้าหมานเป็นเห็ดเผิ้งเขาดงจ้าส่วนมาก มื้อนี้ก็มาเลาะเบิ่งทางป่าบ้านหนองเม็กก็มาลุ้นมาชมนำสาวออนเบิ่งเนาะจ้าว่าสิได้สิหมานบ่จ้า
แหลกแหกมันในมื้อนี้ก็เป็นเห็ดเผิ้งขาวดงจ้า อุ้ย ดอกงามๆเลยจ้ะ เห็ดแดงก่อจ้า มื้อนี้เปลี่ยนหมายเด้อจ้า มื้อวานนี้ไปวัดภูพระลานสูงจ้า มื้อนี้มาหมายบ้านหนองเม็กจ้า พอดีแกงแซ่บเลยจ้ะ แกงน้ำแดงจึ่งคืงจ้ะ ดอกบ่ใหญ่จ้ะ แต่ก็เก็บได้อยู่จ้า พอได้เก็บเรื่อยๆอยู่จ้า เห็ดเผิ้งขาวน้อยจ้า ดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดเผิ้งข้าวก่ำจ้า เห็ดขาวดินดอกงามๆเลยจ้ะ พอหม่องละดอกสองดอกจ้า เก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆจ้ะ เห็ดละโงกขาวจ้า ดอกหนึ่งงามๆเลยจ้า ลุ้นนำสาวออนไปจนจบคลิปเด้อจ้า ว่าสาวออนสิได้สิหมานบ่จ้า เห็ดเผิ้งน้ำอ้อยจ้า ดอกหนึ่งงามๆเลยจ้ะ ดอกขางามๆเลยจ้ะ ดอกขาอวบดีขนาดจ้ะ เผิ้งน้ำอ้อยอีกดอกหนึ่งจ้า แกงแซ่บแท้เด้อจ้ะพี่น้อง แกงรวมกันหลายๆเห็ด เห็ดแดงนาจ้ะ ดอกงามๆเลยจ้ะ ดอกแข็งดีขนาดจ้ะ ขาตันๆเลยจ้ะ เห็ดหลังแหล่จ้า เห็ดหลังแหล่หรือว่าเห็ดหน้าแหล่จ้ะ ส่วนมากจะพ้อแต่เห็ดขาวดินจ้ะ เห็ดขาวดินก็ได้เก็บเรื่อยๆอยู่จ้า หม้องละดอกสองดอกจ้ะ ดอกก็ยังงามยังแข็งดีอยู่จ้ะ เห็ดขาวดินจ้ะ
จ้า ก็ฮอดเวลาเดินทางกลับบ้านเลยจ้า มื้อนี้ก็เดินทางกลับบ้านไวแน่จ้า พอดีมีธุระจ้า ก็มาเบิ่งยอดได้ยอดหมานในมื้อนี้จ้า มื้อนี้ก็หมานเป็นเห็ดรวมจ้า เป็นเห็ดแดงก่อ เห็ดผึ้งน้ำอ้อย เห็ดขาวดิน เห็ดละโงกก็ได้ดอกเดียวจ้า ก็เป็นเห็ดแดงนาจ้า เป็นเห็ดรวมๆจ้า ก็หมานได้เกือบครึ่งกระตาหน่อยอยู่จ้า พอดีมื้อนี้มีธุระจ้า ก็เลยได้กลับบ้านไวแน่จ้า ฝากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่องเลาะป่ากับสาวออน ชื่นชมก็ฝากกดไลค์ ถูกใจก็ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวออนเด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ